แบกมือแบกมือลูก แบกมือไม่ต้องปั่นค่ะลูก
สนุกมากนะครับ ประมาณ2 กิโลจะถึงทะเล
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับผม
ชายทะเลบางขุนเทียน
เย
วันนี้เรามาพิกัดที่ติดทะเลเลยนะอีกไม่กี่กิโลเมตรก็จะถึงทะเล
้ โอ้ โอเคเป็นยังไงบ้างครับลูก
บรรยากาศ
เหนื่อยครับ
เหนื่อย
เหนื่อย เดี๋ยวให้ชมดูวิวก่อน โอ้ มีนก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 
เหนื่อยครับเหนื่อยครับ
อีก2 กิโล อีก2 กิโลนะ สู้ไม่สู้ <laughs> อะ เป็นไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ พามาเที่ยวทะเลบางขุนเทียน เรามาถึงแล้วที่นี่ก็จะมีสัตว์เยอะแยะมากมายในทะเลนะ ทะเลภาษาอังกฤษว่า
Sea. Sea.
ทะเลก็จะมีในน้ำเขาเรียกว่ามีปลา
Fish. Fish.
ปลาหมึก
Octopus. Octopus.
มันมีนกตัวนึงเคยนกไหม แล้วบินมาพอดีป๊าป๊านึกได้ว่า นกภาษาอังกฤษพูดว่า
Bird
bird bird
bird
นู่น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 ปูปูเห็นไหมปู
Crab. Crab.
หนูหนูจะได้รู้ว่าภาษาอังกฤษแต่ละคำแต่ละชนิดก็จะได้เรียนไปกับเชือกกาบนะครับ วันนี้พามาเที่ยวทะเลบางขุนเทียนนะ
คนเดียว
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
ที่นี่ที่ทะเลบางขุนเทียน
ทะเล ครับ
ที่เราปั่นอยู่นี่เขาเรียกว่าจักรยาน แล้วภาษาอังกฤษเขาพูดว่า
Bicycle. Bicycle.
ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ล่ะ
Motorbike.
ทะเล
Sea.
Sea วันนี้เรามาปั่นจักรยานเที่ยวทะเล
We are riding a bike at the sea.
เรามาเที่ยวทะเลนะแถวบางขุนเทียนเนี่ยเราจะเจอสัตว์นานาชนิดเลย มีตั้งแต่สัตว์สองขาสัตว์สองขา สัตว์สามขา ไม่มีสัตว์สามขาไม่มีนะนอกจากหมาขาด้วน
ไม่มี ครับ <laughs>
เมื่อกี้เจอปูอยู่นะ
อาปูครับ
ปูมีกี่ขา
หกขาครับ
นะ ปูภาษาอังกฤษป่ะ
Crab.
แหละ เมื่อกี้มีนกนกมีสองขา
ลงขา
นกภาษาอังกฤษป่ะ
Bird.
bird
ว่า
ปลามีตีนไหม
ไม่มี
ถ้าปลาไม่มีตีน แต่เมื่อกี้เห็นปลาตีนอยู่นะ
ฮะ
หน้าตามันเหมือนปลาช่อนไหม
ไม่รู้จักปลาช่อน
ไม่รู้จักปลาช่อน <laughs> น้องจากาดยังไม่รู้จักปลาช่อนนะที่เจอกาดยังไม่รู้จักปลาช่อนนะปลาตีนที่นี่มีนะครับ เราดูดีๆเขาจะใช้ครีบของเขาเดิน ปลาตีนเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
เหมือนเขาเดินอยู่แต่เขาไม่มีขา
เขาเรียกว่าใช้ครีบเดินเดิน
เขาเลยเรียกว่าปลาตีน
ถ้าใครอยากมาดูปลาตีนหรืออยากเรียนรู้กับชีวิตของระบบนิเวศนะจะต้องเจอได้ที่เขตบางขุนเทียนมีปลาตีนมีความอุดมสมบูรณ์มากมายมีนกนะมีเหยี่ยวด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับแล้วกดไลค์ด้วยครับ เย
เอ๊
้